พอเราได้ร้องได้รำออกไป เราได้ยินเสียงปรบมือ แล้วก็สีหน้าคนหน้าเวทีที่เขาชื่นชอบเราแสดงรู้สึกว่า มันเป็นความสุขของเรามากๆ มันเหนื่อยแต่รู้สึกว่าทุกอย่างสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทั้งหลังเวทีแล้วก็หน้าเวที มันทำให้เรามีความสุขแล้วก็รู้สึกว่ามันใช่มากๆกับอาชีพของเราอะครับ
หมอลำไม่ใช่แค่ศิลปะบนเวที แต่คือชีวิตของผู้คน ทุกบทขับขานคำกลอนและทำนอง คือจิตวิญญาณที่โลดแล่น เสียงลำที่ดังขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงความบันเทิง แต่คือเรื่องราวที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ตอนที่เลือกเรียนตั้งแต่เรียนจบม.6 ก็คือเลือกสอบเรียนสาธารณสุขคือความชื่นชอบ อยากเป็นหมออนามัยครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้อยู่กับชุมชนได้อยู่กับเพราะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับชุมชนแถวชนบทประมาณนี้ครับก็เลยชื่นชอบแล้วก็อยากทำงานกับ ชุมชน แต่พอเราได้มาเรียน มันก็มีกิจกรรมที่เราได้ทำคือพวกการร้องเพลงร้องหมอลำแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมของอีสานนะครับ มันก็เลยชื่นชอบด้วยก็เลยควบคู่กันมาจนเรียนจบ เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบแล้วก็ทำมันมีความสุขก็คือหมอลำก็เลยเลือกที่จะ อาชีพหมอลำครับ อันดับแรกคือตื่นเต้นมาก แล้วก็พอเราได้ร้องได้รำออกไปเราได้ยิน เสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดเสียงปรบมือแล้วก็สีหน้าคนหน้าเวทีที่เขาชื่นชอบเราแสดงรู้สึกว่า มันเป็นความสุขของเรามากๆครับ อันนั้นคือความสุขจริงๆเลยที่เราได้ทำแล้วผลตอบรับกลับมาหาเราอ่ะมันมีความสุขครับ รู้สึกว่า ทุกวันที่ได้ทำงานกับระเบียบวาทะศิลป์กับหมอลำรู้สึกว่ามันมีความสุขครับมันเหนื่อยแต่รู้สึกว่าเวลาเราแต่งตัวได้ใส่ชุดขึ้นไปแสดงแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างสิ่งแวดล้อมต่างๆทั้งหลังเวทีแล้วก็หน้าเวทีมันทำให้เรามีความสุขแล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่มากๆกับอาชีพของเราอะครับ ตั้งแต่เริ่มออกงานมาตั้งแต่ 27 กันยายนปีที่แล้วครับเริ่มเปิดฤดูกาลทุกๆปีจะมีวันเปิดฤดูกาลแล้วก็เริ่มเดินสาย งานแต่ละที่แต่ละวันมันก็จะแตกต่างกันครับสมมติว่าบางวันที่เล่นอยู่จังหวัดนี้ข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งมันก็แล้วแต่ระยะทางแต่ละวันไกลบ้างใกล้บ้างครับ ก็จะ เดินสายตามตารางคิวงานเหมือนที่เจ้าภาพที่จ้างเราจองมาคือวันนี้วันต่อไปตาม ตารางงานตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปิดฤดูกาลนะครับ ก็จะ เดินทางไปแสดงทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับคิวงานของระเบียบ
คุณโบ้เองขับเหมือนได้ข่าวว่าขับรถเองด้วย
ใช่ครับผม <laughs> เวลาไปงานก็จะใช้รถเองแล้วก็ขับเองเดินทางเองคนเดียวครับ จากที่เราแบบ ศึกษาเกี่ยวกับรถอีซูซุนะครับรู้สึกว่าการ เดินทาง บนถนนรู้สึกว่าจากที่รีวิวอะครับรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์เรามากๆกับการที่เดินทางไกลๆแล้วก็เดินทางขึ้นเขาซึ่งสถานที่ทำงานของวงหมอลำเนี่ยบางวันก็จะอยู่กลางทุ่งนาบนภูเขาบ้าง ซึ่งระยะทางเส้นทางมันก็จะแตกต่างกันคิดว่า อีซูซุน่าจะตอบโจทย์ในการเดินทางเรามากๆครับ เลยเลือก คิดว่าความนิยมของแฟนคลับครับ ความนิยมและความชื่นชอบของแฟนคลับที่ยังติดตามโบ้แล้วก็ติดตามระเบียบวาทะศิลป์อยู่เพราะว่า อาชีพหมอลำมันเป็นอาชีพที่ เลี้ยงเรามีรายได้ให้เราแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ยัง คงที่จะทำให้เราขับเคลื่อนชีวิตตัวเองแล้วก็ครอบครัวไปต่อได้ครับ
เบื้องหลังทุกเสียงเชียร์คือสายสัมพันธ์ที่ทำให้ศิลปะนี้คงอยู่ หมอลำนั้นไม่ได้เป็นแค่เรื่องของนักแสดงบนเวที แต่คือเรื่องของทุกคนที่รักและผูกพันกัน